วันนี้จะมาเล่านิทานอีสปเรื่องมดกับตั๊กแตน พร้อมแล้วมาฟังกันเลย เช้าวันหนึ่งในฤดูร้อน ตั๊กแตนกำลังร้องเพลงอย่างสนุกสนาน มันก็หันไปเห็นฝูงมดขนอาหารเดินผ่านมา จึงเอ่ยปากชวนฝูงมดให้มาร้องเพลงด้วยกัน มดตัวหนึ่งตอบว่า ไม่ได้หรอก พวกข้าต้องรีบหาอาหารมาตุนไว้สำหรับฤดูหนาวที่กำลังจะมาถึง แล้วเจ้าไม่เตรียมอาหารไว้บ้างหรือ ไม่เห็นต้องรีบเลย อีกตั้งนานกว่าจะถึงฤดูหนาว ตั๊กแตนตอบ จนกระทั่งเมื่อฤดูหนาวมาถึง สัตว์ต่างๆ พากันหลบอยู่แต่ในรัง ส่วนตั๊กแตนหาอาหารไม่ได้เลย มันจึงมาขออาหารแบ่งจากฝูงมด ก๊อกก๊อกก๊อก เสียงเคาะประตูหน้าโพรงมดดังขึ้น สงสัยมีแขกมาเยี่ยม หรือเอาอาหารมาแลกเป็นแน่ มดตัวเล็กพูดแล้วเดินไปเปิดประตู หน้าประตูนั้นคือตั๊กแตนเจ้าสำราญ ผู้พักอาศัยอยู่ข้างๆ ที่เคยมีท่าทางสดใสร่าเริง แต่คราวนี้ตั๊กแตนกลับยืนก้มหน้าด้วยความหิวโซ พอประตูเปิดจึงรีบเดินตรงมาหาหัวหน้ามดที่เคยสนทนาด้วยทันที ข้ามัวแต่ทำตัวไร้สาระในฤดูร้อน ตอนนี้ข้าสำนึกแล้ว ได้โปรดแบ่งอาหารให้ข้าบ้างเถิด ฝูงมดจึงตอบว่า ถ้าเจ้าสามารถร้องเพลงได้อย่างสบายใจได้ในฤดูร้อน ทำไมเจ้าจึงไม่ทำต่อไปในฤดูหนาวล่ะ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ควรเตรียมตัวให้พร้อมเสมอสำหรับสิ่งที่จะต้องเจอในวันข้างหน้า ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆ แบบนี้นะคะ